กำลังโหลดรถขึ้นรถไฟนะคะ
Ciao.
กับอันนี้ค่ะ What is the name here?
I don't know. I'm Karel.
Whatever.
My name is <laughs> Karel.
I don't know the name. Here is the name.
And Mule. Uh,
This is
I tell you later, because I got the name on it.
นี่นะคะ ต้องมาซื้อตั๋ว สิบเอ็ด ยูโร สิบเอ็ด ยูโรนะคะ ค่ารถ สิบเอ็ด ยูโร กำลังโหลดรถขึ้นรถไฟ สงสัยต้องรออีกขบวนหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
Yeah.
รถเยอะมาก รถเยอะมากเลย
Yeah.
นี่ค่ะ หัวรถไฟนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดู ขอให้เราได้ไปเที่ยวนี้เถอะ น่าจะ น่าจะ นี่นะคะ รถไฟ นี่ค่ะ หัวรถจักร แล้วก็ นี่นะคะ เรากำลังขึ้นแล้วค่ะ เราได้ขึ้นแล้ว
Ikuleia. They can close behind us. That's fine. We are here.
Really?
Okay, we go.
นี่ ต่อไปเราคงจะลงหรือเปล่า น่าจะได้ลงนะคะ ก็เห็นเขากลับ เต็มเลย เต็มเลยจ้า ถ้าโดนทะเบียนก็ขออภัยนะคะ